สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้นะคะ เราจะมาลองทำไข่ลูกเขยกันดูนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะในการทำ ก่อนอื่นคือต้มไข่นะคะ แล้วเมื่อต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไข่มาทอดค่ะ กลับไปกลับมาให้เร็วๆนะคะเพื่อนๆ ป้องกันไข่ไหม้ค่ะ นี่ค่ะ ไข่ต้มที่ทอดแล้วจะหน้าประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาทอดหอมเจียวต่อเลย เมื่อทอดหอมเจียวแล้วเราก็มาทอดนะคะ พริกต่อเลยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นจะหอมมาก นี่ค่ะ วัตถุดิบก็จะมีพริกทอด หอมเจียว ไข่ต้มที่ผ่าแล้วนะคะ น้ำมะขามเปียก ผักชีนะคะ และน้ำตาลค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะไปทำวิธีทำน้ำราดนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนค่ะ นำน้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์นะคะ หลังจากนั้นเมื่อน้ำเดือดเราก็จะนำน้ำตาลลงไปค่ะ ชิมรสชาตินะคะ รสชาติขาดอะไรเราก็เติมไป เราจะเติมน้ำปลานิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้รสกลมกล่อมนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวน้ำไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำเหนียวขึ้นมานะคะ ความร้อนนะคะจะทำให้น้ำเหนียวประมาณนี้ค่ะ แต่เมื่อเย็นแล้วจะเหนียวหนืดมากเลยค่ะ ฉะนั้นเราตักน้ำราดทันทีเลยค่ะ นำน้ำมาราดไข่ แล้วก็ตามด้วยผักชีโรย หอมเจียวโรย พริกทอดโรย หน้าตานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไข่ลูกเขย เพิ่งหัดทำเป็นครั้งแรกนะคะ แนะนำติชมกันได้นะคะ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ